สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่รักธรรมทุกท่าน พื้นที่แห่งปัญญาที่จะพาท่านผ่อนคลายใจ และเปิดมุมมองชีวิตผ่านเสียงธรรมะ วันนี้เราจะขอเชิญท่านร่วมรับฟังเรื่องราวในหัวข้อ อจฺจยินฺติ กาลา น หิ โส ปจฺฉาโย ซึ่งหมายความว่า กาลเวลาผ่านไปไม่อาจหวนคืน ธรรมะบทนี้เปรียบเหมือนระฆังเตือนใจ เตือนว่าเวลาชีวิตนี้ไม่เคยรอใคร เมื่อเวลาผ่านไปแล้วก็ไม่มีวันย้อนกลับ จึงควรใช้เวลาทุกขณะอย่างมีสติ มีค่าและไม่ประมาท ขอเชิญรับฟังนิยายธรรมะทั้ง ห้า ตอนต่อไปนี้ ที่จะพาท่านเข้าใจธรรมะบทนี้ผ่านเรื่องราวอันลึกซึ้ง ตอนที่หนึ่ง นาฬิกาหยุดเดินของคุณป้าอารี บนผนังบ้านไม้เก่าๆในชานเมืองแห่งหนึ่ง มีนาฬิกาลูกตุ้มเรือนใหญ่แขวนอยู่ มันเป็นนาฬิกาที่เดินช้าแต่ไม่เคยหยุด เหมือนชีวิตของคุณป้าอารี หญิงชราวัยกว่า เจ็ดสิบ ปี ผู้ใช้ชีวิตเรียบง่ายอยู่คนเดียว คุณป้าอารีมีลูกชายคนเดียวชื่อโต้ง แต่เขาย้ายไปทำงานต่างจังหวัดตั้งแต่เรียนจบ แม่ลูกติดต่อกันทางโทรศัพท์บ้าง ส่งของบ้าง แต่ไม่ได้เจอกันเลยนานนับปี โต้งเคยชวนให้แม่ไปอยู่ด้วย แต่ป้าอารีมักตอบว่า ไว้ก่อนนะลูก ช่วงนี้แม่ยังเหนื่อยง่าย เดี๋ยวหายดีแล้วแม่จะไป วันแล้ววันเล่า นาฬิกายังเดิน แต่เวลาชีวิตของความผูกพันค่อยๆลดลงโดยไม่มีใครรู้ตัว จนกระทั่งเช้าวันหนึ่ง คุณป้าอารีตื่นขึ้นมาพบว่า นาฬิกาลูกตุ้มหยุดเดิน เธอเอะใจ เพราะมันไม่เคยหยุดเลยตลอด สี่สิบ ปีที่ผ่านมา ขณะกำลังจะไขลานก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น เสียงจากปลายสายสั่นเครือ เป็นเสียงของสะใภ้เพอพูดเพียงคำเดียวว่า คุณแม่คะ โต้งไม่อยู่แล้วค่ะ รถคว่ำเมื่อคืน เสียชีวิตทันที โลกทั้งใบของคุณป้าราวกับหยุดลงพร้อมนาฬิกา เธอวางสาย ทรุดตัวลงนั่งใต้เข็มนาฬิกาที่ค้างอยู่ตรงเวลาเที่ยงวันพอดี ก่อนจะรู้ว่า ตอนนั้นคือเวลาที่ลูกเธอสิ้นลม ป้าอารีนั่งเงียบอยู่นาน ก่อนจะเดินไปเปิดกล่องไม้เก่าๆ ที่ข้างในมีตั๋วรถทัวร์ซ่อนไว้ เธอซื้อไว้ตั้งแต่หลายเดือนก่อน แต่ไม่เคยใช้ เพราะเธอผัดวันทุกครั้ง เธอหยิบตั๋วขึ้นมาดู แล้วพูดเบาๆด้วยน้ำตา แม่รอจนสายเกินไป โต้งก็ไม่รอแม่แล้วเหมือนกัน เธอเดินไปหานาฬิกา แทนที่จะไขลานให้มันเดินต่อ เธอกลับหยิบมันลงมาวางไว้บนตัก เพราะบางเวลาเราต้องเรียนรู้ที่จะหยุด ไม่ใช่เพื่อให้เวลาย้อนกลับ แต่เพื่อเรียนรู้ว่าสิ่งที่เราคิดว่ามีเวลาเสมอนั้นไม่มีอยู่จริง วันรุ่งขึ้น ชาวบ้านมองเห็นคุณป้าอารีกำลังเดินทางไปต่างจังหวัด เธอไม่ได้ถือกระเป๋าเดินทาง แต่ถือโกสัตถิของลูกชายไว้แน่อก เพราะเธอตัดสินใจจะไปเยี่ยมลูก แม้จะไม่ใช่ในวันที่ยังมีชีวิตอยู่ ข้อคิดท้ายตอน เวลาผ่านไปไม่เคยหวนกลับ ความรัก ความคิดถึง ไม่อาจชดเชยการกระทำที่เราไม่ได้ทำ จงรีบใช้เวลาขณะที่ยังมีคนที่คุณรักอยู่ตรงหน้า ก่อนที่คำว่าไว้ก่อนจะกลายเป็นไม่มีโอกาสอีกแล้ว ตอนที่สอง นักเรียนที่ชื่อว่า อดีต ขอเล่นอีกตาหนึ่งนะ เดี๋ยวค่อยอ่านหนังสือ นี่คือคำพูดติดปากของต้น เด็กหนุ่มม หก ที่โรงเรียนเชื่อว่า ดาวรุ่งของวงการวิทยาศาสตร์โอลิมปิก เขาเคยคว้ารางวัลระดับประเทศ มีครูหลายคนฝากความหวังไว้ แต่หลังจบม ห้า เขาเริ่มติดเกมออนไลน์อย่างหนัก เพื่อนชวนอ่านหนังสือ เขาปฏิเสธ พ่อแม่เตือน เขาอารมณ์เสีย จนเขากลายเป็นคนที่บอกตัวเองว่า ฉันมีเวลามากพอ เดี๋ยวค่อยก็ยังทัน การสอบ Entrance มาถึง ต้นเข้าสอบด้วยความง่วง ซึม และไม่มั่นใจ เมื่อผลสอบออก เขาพลาดการติดคณะในฝัน คณะแพทยศาสตร์ วันนั้นเขานั่งนิ่งในห้องเงียบ มองไปที่ผนังห้อง ซึ่งมีภาพถ่ายใบหนึ่ง เขาสวมชุดนักเรียน ยืนถือโล่รางวัลในมือ ภาพนั้นเขายิ้มอย่างมั่นใจ เหมือนกำลังบอกตัวเองว่า ฉันทำได้ ต้นพูดกับภาพถ่ายเบาๆ นายยังอยู่ตรงนั้น แต่ฉันเดินหลงไปไกลแล้ว คืนนั้นต้นฝัน เขาฝันว่าได้ย้อนเวลากลับไปยังวันสอบอีกครั้ง เขาเห็นตัวเองตื่นเช้า เตรียมตัวพร้อม เดินเข้าสอบอย่างมั่นใจ พอสอบเสร็จ เขาเดินออกมายิ้มกว้าง ครูมาจับมือ พ่อแม่มากอด เขาร้องไห้ด้วยความดีใจ แต่แล้วจู่ๆภาพทุกอย่างกลับกลายเป็นภาพเกม เขากำลังนั่งอยู่หน้าจอ เสียงเกมดังขึ้น Game over ตนสะดุ้งตื่น หายใจถี่ ใจสั่น น้ำตาไหลอาบแก้ม เขามองไปรอบห้อง ไม่มีใครอยู่ ไม่มีเสียงปรบมือ ไม่มีแม้แต่รอยยิ้ม มีเพียงเสียงเดียวที่ดังก้องอยู่ในหัว ไม่มีปุ่มรีเซ็ตชีวิตเหมือนในเกมที่นายเล่น เขาลุกขึ้น เดินไปที่ลิ้นชัก หยิบเอกสารรับสมัครเรียนรอบใหม่ขึ้นมาดู ในใจคิดว่า ยังทันใช่ไหม ถ้าเราจะเริ่มใหม่ตอนนี้ แต่เมื่อเปิดเว็บไซต์สมัครเข้าเรียน เขาพบว่าหมดเขตไปเมื่อวานนี้เพียงวันเดียว หนึ่งวัน เขาเสียอนาคตทั้งชีวิตไป เพราะเสียเวลาไปวันละนิด เขามีฝัน แต่ฝันนั้นแพ้กับคำว่า ไว้ก่อน ข้อคิดท้ายตอน ชีวิตไม่ใช่สนามซ้อม เวลาที่ผ่านไปไม่ใช่สิ่งที่ย้อนกลับมาได้ ความฝันที่พัง บางครั้งไม่ได้พังเพราะโชคชะตา แต่เพราะเราผัดวันจนหมดโอกาสทำฝันให้จริง ตอนที่ สาม ถนนที่ไม่มีทางกลับของคุณหมอ ในโลกของการรักษาชีวิต คุณหมอสุดคือชื่อที่ใครๆยกย่องว่าเป็นมือทองแห่งวงการศัลยกรรม คนไข้จำนวนมากรอดชีวิตจากปลายมีดผ่าตัดของเขา แต่ในเวลาเดียวกัน ก็มีใครบางคนที่กำลังตายช้าๆ จากการขาดเขา ธันวา ลูกชายของหมอสุด โตมากับเห็นเก้าอี้ว่างเปล่าบนโต๊ะอาหาร กับเสียงแม่ที่คอยพูดแทนว่า พ่อออกเวรดึก พ่อติดผ่าตัด พ่อมีประชุม หมอสุดไม่ได้ตั้งใจละเลยลูก เขาแค่เชื่อว่าวันหนึ่งข้างหน้าลูกจะเข้าใจ เขาทำทุกอย่างเพื่อลูก ส่งเสียให้เรียนโรงเรียนเอกชนดีๆ จ้างติวเตอร์ ให้ทุนไปเรียนเปียโน แต่สิ่งเดียวที่ลูกต้องการกลับไม่ใช่สิ่งของเหล่านั้น มันคือเวลา เย็นวันหนึ่ง ธันวาในวัย สิบเจ็ด เขียนโน้ตฉบับหนึ่ง แล้ววางไว้ใต้กรอบรูปครอบครัวที่ถ่ายไว้ตอนเขายังเด็ก จากนั้นเขาก็เก็บเป้และหายออกจากบ้าน ไร้การติดต่อ ไร้คำลา หมอสุดกลับบ้านตอนค่ำ พบเพียงโน้ตสั้นๆ ที่เขียนไว้ว่า พ่อรักษาชีวิตคนทั้งโลก แต่รักษาหัวใจลูกคนเดียวไม่ได้เลย นั่นเป็นครั้งแรกในชีวิตที่มือหมอผู้มั่นใจ สั่นเทาจนหยิบปากกาไม่ไหว เขาตามหาลูกอยู่หลายเดือน แต่ไม่มีวี่แวว ไม่มีใครรู้ ไม่มีเบาะแส จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาได้รับโทรศัพท์จากโรงพยาบาลเล็กๆ ต่างจังหวัด ปลายสายพูดว่า คุณหมอครับ มีชายหนุ่มคนหนึ่งประสบอุบัติเหตุขณะขี่มอเตอร์ไซค์ บัตรประชาชนในกระเป๋าเป็นชื่อของลูกคุณหมอครับ ธันวาสุทธิพงศ์ คุณหมอสุดรีบเดินทางไปในทันที แต่เมื่อไปถึงธันวาก็อยู่ในห้อง ไอ ซี ยู แล้ว สภาพปางตาย หมอสุดยืนมองลูกที่นอนนิ่ง มีสายระยงระยาง ขณะที่ตัวเองผู้เคยช่วยคนไข้มาเป็นร้อย กลับช่วยลูกตัวเองไม่ได้เลย วันรุ่งขึ้นธันวาจากไป หมอสุดนั่งนิ่งที่เตียงไม่พูดอะไร เพียงแค่มองนาฬิกาบนผนังห้อง ซึ่งตอนนี้หยุดเดิน เหมือนนาฬิกาในใจเขาที่พังลงในวันนั้น หลายปีผ่านไป หมอสุดเกษียณตัวเองก่อนกำหนด เขาย้ายไปอยู่ต่างจังหวัด และเปิดคลินิกเด็กฟรี รักษาเด็กยากจนโดยไม่คิดเงินแม้แต่บาทเดียว มีคนถามเขาว่า หมอครับ ทำไมถึงมารักษาเด็กที่นี่ เขายิ้มและตอบด้วยเสียงเบาๆ หมอไม่รู้ว่ากำลังรักษาลูกใครอยู่ แต่หมอรู้ว่าหมอไม่มีโอกาสรักษาลูกตัวเองอีกแล้ว ข้อคิดท้ายตอน เวลาไม่เคยรอให้ใครว่างก่อน คนที่สำคัญไม่ได้ต้องการสิ่งของล้ำค่า แต่อยากได้ช่วงเวลาที่เราอยู่ด้วยกันอย่างแท้จริง เพราะเมื่อถนนของชีวิตมาถึงทางตัน สิ่งที่ย้อนกลับมาไม่ได้ ก็คือเวลาที่เราเคยละเลย ตอนที่ สี่ นักธุรกิจกับนาฬิกาทราย บนโต๊ะทำงานไม้สักขัดเงาอย่างดีในสำนักงานสูงกลางเมือง มีนาฬิกาทรายวางอยู่ตรงกลาง ทรายไหลลงช้าๆ สะท้อนความสง่างามของเจ้าของห้อง คุณวิทย์ นักลงทุน และนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ระดับประเทศ เขาเป็นคนที่เปลี่ยนทุกนาทีให้เป็นผลกำไร วางแผนการเงินแม่นยำ สร้างโครงการอสังหาใหญ่โตในเวลาเพียง สิบ ปี คนทั้งวงการเรียกเขาว่า คนที่จัดการเวลาได้ดีที่สุด แต่เขากลับลืมจัดการเวลาส่วนตัว ภรรยาขอให้เขากลับบ้านให้เร็วสักวัน เพื่อลูกชายจะได้เป่าเค้กวันเกิด ลูกชายเขียนการ์ดอวยพรให้พ่อทุกปี แต่ไม่เคยได้ให้ด้วยมือ และในแต่ละปี คุณวิทย์ก็ยุ่งเกินกว่าจะอ่าน เขามักพูดว่า ไว้ก่อน เดี๋ยวธุรกิจมั่นคงกว่านี้ จะให้เวลากับครอบครัวมากขึ้น ปีแล้วปีเล่า โครงการเพิ่มขึ้น แต่คนในบ้านกลับห่างออกไปเรื่อยๆ วันเปิดตัวโครงการใหม่ล่าสุด คุณวิทย์ยืนพูดบนเวทีกลางโรงแรมใหญ่ ขณะที่เขาพูดถึงวิสัยทัศน์และแผนการโตของบริษัท จู่ๆ เขาก็หน้าแดง หายใจติดขัด แล้วทรุดลงต่อหน้าทุกคน เสียงร้องตะโกน คุณวิทย์ เรียกรถพยาบาลเร็ว คุณวิทย์นอนนิ่ง ท่อช่วยหายใจอยู่ในปาก หมอบอกกับภรรยาว่า ถ้าเขามาตรวจสุขภาพก่อนหน้านี้เพียงสามเดือน มะเร็งตับก็จะยังอยู่ในระยะที่รักษาได้ครับ ภรรยาน้ำตาคลอ หยิบกล่องไม้เล็กๆจากกระเป๋า ในนั้นคือการ์ดวันพ่อที่ลูกชายเขียนไว้ทุกปี ยังไม่เคยเปิดอ่านแม้แต่ใบเดียว วันนั้นภรรยาเอาการ์ดใบสุดท้ายที่เขียนไว้ปีนี้ วางไว้ข้างเตียง พร้อมอ่านข้อความในนั้น คุณพ่อครับ ถ้าพ่อไม่มีเวลา ผมขอแลกการ์ดทุกใบของผม กับเวลาที่พ่อจะมากอดผมสักครั้งหนึ่ง หลังจากอาการทรุดหนักหลายเดือน คุณวิทย์ตัดสินใจขายหุ้นทุกกองที่ถือ คืนตำแหน่งให้ผู้บริหารรุ่นใหม่ ย้ายออกจากคอนโดหรู แล้วซื้อบ้านหลังเล็กชานเมือง ย้ายไปอยู่กับลูกชายวัยเก้าขวบ บนโต๊ะในบ้านใหม่ ยังมีนาฬิกาทรายเรือนเดิม แต่คราวนี้มันไม่ใช่ของตกแต่ง มันคือเครื่องเตือนใจว่า เวลาของชีวิตไม่ได้มีไว้เพื่อรวยที่สุด แต่มีกำหนดหมดลงโดยไม่แจ้งเตือน ข้อคิดท้ายตอน คนเรามักวิ่งไล่ความสำเร็จจนลืมว่าเราไล่ไม่ทันเวลา ไม่มีโครงการไหนสำคัญไปกว่าคนที่รอคุณกลับบ้าน ไม่มีกำไรไหนที่แลกได้กับคำว่าเสียดายที่ไม่ได้อยู่กับเขา ทุกเม็ดทรายในนาฬิกามีค่ามากกว่าทองคำ เพราะเมื่อมันหมดลงไม่มีใครเติมมันได้อีก ตอนที่ ห้า ชายชราบนเก้าอี้ไม้ ในสวนสาธารณะเงียบสงบกลางเมือง มีเก้าอี้ไม้หลังหนึ่งใต้ต้นโพเก่า และบนเก้าอี้นั้นมีชายชราคนหนึ่งนั่งอยู่แทบทุกวัน เขาแต่งตัวเรียบร้อย หมวกผ้าสักหลาดใบเดิม ในมือมีสมุดบันทึก และในสายตามีแววคิดถึงบางสิ่งที่ไกลออกไป เด็กหนุ่มคนหนึ่งเดินผ่านมา เห็นคุณปู่คนนั้นนั่งอยู่ทุกวันตรงเวลาเดิม จึงอดถามไม่ได้ คุณปู่ครับ มานั่งรอใครเหรอครับ ชายชรายิ้มบางๆ ไม่ได้รอใครหรอก ปู่นั่งรอเวลา เด็กหนุ่มหัวเราะนิดๆอย่างแปลกใจ รอเวลาเหรอครับ แล้วมันจะมาหาเราไหมล่ะครับ คุณปู่เงียบก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา เปล่าเลย ปู่ไม่ได้รอให้เวลาเดินมาหา ปู่แค่นั่งอยู่กับมัน เพราะตอนหนุ่ม ปู่มัวแต่เดินหนีมันทุกวัน คุณปู่ชื่อสำเริง อดีตพนักงานธนาคาร ทั้งชีวิตทุ่มเทให้การทำงาน เก็บเงินสร้างบ้าน ผ่อนรถ สะสมกองทุน เขาภูมิใจที่เลี้ยงลูกให้เรียนสูงๆ มีงานดี มีครอบครัว แต่เมื่อถึงวันที่เขาเกษียณ บ้านก็เงียบ ลูกไปทำงานต่างประเทศ ภรรยาเสียไปก่อนหน้านั้นเพียงไม่กี่เดือน บนโต๊ะอาหารมีจานข้าวแค่ใบเดียว ในโทรศัพท์ไม่มีสายที่โทรเข้า เขาเริ่มนั่งอยู่บ้านคนเดียว จนวันหนึ่ง เขาเดินไปที่สวนและเจอเก้าอี้ไม้หลังนี้ นับแต่นั้นมาเขาก็มานั่งที่นี่ทุกวัน ไม่ใช่เพื่อรอใคร แต่เพื่อขอโทษเวลา วันหนึ่ง เด็กหนุ่มคนเดิมกลับมาอีก แต่คราวนี้เขามากับแม่ของเขา แม่เขาเป็นหญิงวัยกลางคน แต่งตัวเรียบง่าย ใบหน้าดูเครียดและเร่งรีบ คุณแม่ครับ วันนี้อย่าทำงานนะครับ มานั่งตรงนี้กับผมได้ไหมครับ แม่ตกใจ ลูกชวนแม่มานั่งสวนเหรอ ปกติลูกไม่เคยสนใจพวกนี้เลยนะ เด็กหนุ่มยิ้ม มีคุณปู่คนหนึ่ง เขาทำให้ผมรู้ว่า คนเราอาจจะมีบ้าน มีรถ มีเงิน แต่ไม่มีโอกาสนั่งคุยกับคนที่เรารักอีกเลย ถ้าเรารอช้าเกินไป แม่ของเขานิ่งไป ก่อนจะนั่งลงข้างลูกชาย บนเก้าอี้ไม้ใต้ต้นโพต้นเดิม แต่วันนั้นไม่มีคุณปู่สำเริงนั่งอยู่ตรงนั้นอีกแล้ว เขาเสียชีวิตเมื่อคืนนั้นด้วยโรคหัวใจเฉียบพลันที่บ้านพักเล็กๆ เงียบๆ ไม่ไกลจากสวนแห่งนั้น สิ่งสุดท้ายที่เขาเขียนไว้ในสมุดบันทึก คือข้อความประโยคเดียว ถ้าฉันย้อนเวลาได้ ฉันจะขอแค่นั่งฟังลูกเล่าเรื่องที่โรงเรียนสักวัน แค่ได้ยิ้มกับภรรยาตอนทำกับข้าวสักมื้อ แต่นาฬิกาแห่งชีวิตไม่มีปุ่มย้อนกลับ ข้อคิดท้ายตอน เราไม่รู้หรอกว่าจะมีเก้าอี้ไม้ให้เรานั่งอีกกี่ครั้ง เราไม่รู้ว่าคนที่รักจะอยู่กับเราอีกกี่วัน แต่เรารู้แน่ ๆว่า กาลเวลาที่ผ่านไปไม่มีทางกลับมาอีกเลย จงใช้เวลาขณะที่ยังมีอยู่อย่างรู้คุณ และอย่าลืมนั่งข้างคนที่เรารัก ก่อนที่ม่านนั่งตัวนั้นจะว่างเปล่าตลอดกาล ธรรมะในวันนี้อาจไม่มีคำตอบสำเร็จรูป แต่หวังว่าจะเป็นเสียงเตือนของสติ ให้เรารู้ว่าการเวลาไม่เคยหยุดรอ และไม่มีวันหวนคืน จงใช้ทุกวันราวกับเป็นวันสุดท้ายที่เราจะได้มีโอกาสทำสิ่งดีๆ เพราะเมื่อถึงวันที่สายเกินไป ต่อให้เสียดายเพียงใด เวลาก็ไม่ย้อนกลับมา ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมรับฟังฟังธรรมบำบัดจิต หากท่านชอบเรื่องราวเหล่านี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และแชร์ เพื่อแบ่งธรรมะดีๆ นี้ให้คนที่คุณรักเช่นกัน พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ